ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณเฟิร์มเซรั่ม ปลูกผมปลูกหนวด ต้องเฟิร์มเซรั่ม add ไลน์ @firm ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเกรซพศิตา <laughs>
ขำอะไรคะ
เกรซขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะครับ
เอออยากแชร์อยากแชร์
คือจริงๆพี่อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวนะพี่บอกกับแฟนรายการก่อนบอกว่าเกรซก็คือนางเอกช่อง7นี่แหละน้องเกรซพศิตานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วเราสนิทกันอยู่แล้วเนี่ยเกรซเคยเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่ฟังแต่ว่าเราก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้ฟังแบบละเอียดขออนุญาตอย่างนี้นะกันถามอย่างนี้เป็นประสบการณ์ที่เกรซไปเจอมาเองถูกไหม
ค่ะ ค่ะ อืม เหมือนเป็นการเจอเรื่องแบบเนี้ยครั้งแรกในชีวิตเลย
อ๋อเหรอ อย่างนี้สถานที่เราไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ค่ะ
มันเป็นไงเกรซเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ก็แอบบอกได้นะคือเหมือนเป็น location ถ่ายละครเก่าๆ
เออ
อยู่แบบริมทางรถไฟแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
เป็นชุมชนชุมชนหนึ่ง
อ่าโอเค
อืม
ได้เลยเชิญเลย
เล่าเลยนะ
ได้เลย
ก็ตอนนั้นน่ะเกสอยู่ประมาณม.5ค่ะ
อืม
ถ่ายละครม.5 ม.6นี่แหละ
ครับ ครับ
เรื่องแรกละครเรื่องแรกในชีวิตเลย
อืม
ก็ ในเรื่องเนี่ยเราจะเป็นเหมือน ตีต่างว่าตัวเองเป็นหมอทรงอย่างเงี้ยเหมือนเข้าร่างทรง
อาโอเค
แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นทรงหลอกชาวบ้าน
อืม
จะเป็นคนทรงที่ประมาณว่าเตือนสติชาวบ้านว่า ห้ามทำอย่างนี้
อืม
คือพยายามให้ชาวบ้านไปในทางสายขาว
อืม
เราก็ถ่าย
ครับ
ตรงนั้นน่ะเป็นประจำ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ถ่าย แล้วก็ปกติแล้วเราจะใส่อีกชุดหนึ่งแต่วันนั้นเราใส่ชุดไทยถ่าย
อา
แล้วในห้องเนี่ยมันก็จะมีห้องเล็กย่อยๆคือต้องเล่าว่ามันเป็นบ้านไม้ที่อยู่ติดน้ำ
ครับ
เป็นบ้านไม้เก่าๆซึ่งแถวนั้นน่ะเขาก็รีโนเวทเป็นปูนเป็นอะไรหมดแล้ว
อืม
บ้านไม้เนี่ยก็ยังเหมือนคงอยู่แต่ว่า ในบ้านก็คือไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่มีตู้เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าๆ
ตู้ไม้เปล่า
อยู่ตู้หนึ่งตู้ไม้
เออๆๆ
อยู่ในห้องหนึ่งก็คือพอเข้าบ้านไปเนี่ยนะ
อืม
เข้าจากทางหลังบ้าน หน้าบ้านก็มีทางเข้าแต่ว่ากองก็จะให้เข้าจากทางหลังบ้านเข้ามาปั๊บก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆแล้วขวามือของเราเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
จะเป็นห้องเป็นแบบซอยเข้าไปอีกห้องนึงแล้วปิดด้วยผ้าม่าน
ครับ
ผ้าม่านเหมือนผ้าม่านทำเองอ่ะพี่นัท
อืม
แขวนลวดแล้วก็ลูดม่านเอาอย่างนี้
เออๆ
แล้วก็ระหว่างที่เขาจัดฟงจัดไฟอะไรอยู่เขาก็บอกอ่ะ เขาก็เล่าให้เกดฟังว่าเกดต้องอยู่ห้องนี้แล้วเดี๋ยวแหวกม่านเดินออกมาแล้วเดินไปนั่งตรงนู้นตรงนี้นะ เราก็ระหว่างรอช่างไฟจัดไฟเซต ฉากอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็สนด้วยความเป็นเด็ก ก็แบบไปเปิดตู้นี้เล่น
ครับ
เปิดออกมาก็ เห็นพวกเครื่องหอมเครื่องแป้งของคนโบราณน่ะ
เออ เออ
อย่างสมัยเราปัจจุบันแป้งอาจจะเป็นพับเป็นตลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาใช่ถูกต้อง
สมัยก่อนก็จะเป็นเหมือนกระปุกเงินเงินอะไรสักอย่างอ่ะพี่นัท
อืม
แล้วก็แบบโอ้พ็อปก็คิดเกคิดในใจนะพ็อปก็เซ็ตเนียนเหมือนกันนะ
อ๋อเกรซคิดว่าทีมพ็อปอะ
หาของอะไรมาเก่า
หาของมา
ๆถูก
อา
แต่ปรากฏว่าของเนี่ยพวกทุกอย่างอ่ะ แม้แต่ทั้งตู้หรือของทุกอย่างที่อยู่ในตู้นั้นน่ะคือเป็นดั้งเดิมของเจ้าของบ้านเขา
อ๋อเหรออุ๊ย
ใช่แล้วที่เก๊แปลกใจคือเปิดมาปั๊บ
เออๆ
ตู้เนี่ย ก็ไม่ค่อยจะสมประกอบเท่าไหร่ประตูก็หลุดร่วงอะไรเงี้ย
อา
เปิดมา บานขวาเป็นกระจก เปิดมาเป็นกระจกแล้วกระจกเป็นแบบเก่าแล้วพี่นัทส่องอะไรก็เลือนลาง
ครับ อืม อืม
เคยเห็นกระจกเก่าๆที่ขึ้นฝ้าเป็นสีดำๆป่ะคะ
เค ยๆๆๆ
แบบนั้นเราก็โห พ็อปก็เก่งเนาะเราก็ยังคงชมพ็อป
อา
ว่าทำออกมาเนียนใช่
อา
แต่ที่สะดุดตามากเลยก็คือข้างล่างกระจกบนกระจกนี่แหละ มีรูปเล็กๆเป็นรูปขาวดำเหมือนที่เราไปถ่ายที่ร้านนะคะ
อา อา
รูป2 นิ้วบ้างนิ้วหนึ่งบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
แปะที่กระจกเต็มเลย
อืม
เราเกก็เห็นรูปหนึ่ง มันโดดเด่นขึ้นมาเป็นผู้หญิงผมบ๊อบบ๊อบ
อา
สั้นๆคนหนึ่งแล้วผมแบบ
อืม
เป็นเป็ดๆที่หางอะไรเงี้ย
อา
โอ้ยคนนี้สวยจัง
ครับ
ดูแบบดูสวยสมัยสาวๆต้องสวยแน่เลยอะไรเงี้ย
เออๆ
เราก็เดาเพราะว่ารูปมันเป็นขาวดำมันเนาะ
เออ
แล้วก็เล่นต่อส่องนู่นส่องอันนี้ส่องอันนั่นไป จนแบบหันมาหากระจกอีกรอบนึงอ่ะ เห็นเหมือนตาคนน่ะพี่นัท
อ้อ
แล้วนึกออกไหมคะกระจกมันดำๆเลือนลางแบบมองแทบจะไม่เห็น
อืม อืม
เห็นตาคนแบบขนตายาวๆตาสวยๆเลยอ่ะเห็นตาเหมือนมองผ่านกระจกมา
เดี๋ยวนะมองผ่านกระจกนั่นแสดงว่าเขาก็อยู่ด้านหลังเราอย่างงี้เหรอครับ
อยู่ข้างหลังเรา
เออ
เกก็เฮ้ยแบบตกใจอะแบบเฮ้ยตาใครวะ
เออ
หันไป ก็เห็นช่างไฟเขาก็ต่อไฟทำอะไรปกติ เราก็ไม่ได้เอะใจเราก็ก็คงเป็นช่างไฟหรือเปล่า
อืม
หันมา ก็ไม่มีแหละ
ครับ
เราก็เลยปิดประตูตู้
อืม
แล้วก็รอเขานับ5 4 3อะไรเงี้ยรออยู่ แล้วก็ตัดสินใจหันกลับไปดูข้างหลัง ปรากฏว่ามันเหมือนมีคนชะโงกมามองเราอะพี่นัท
อา
เรารู้สึกได้นึกออกไหมจากหางตาจากความรู้สึกเราว่ากำลังมีคนอยู่ข้างหลังเราหรือมีคนจ้องเราอยู่เนี่ยพอหันควับไปก็เหมือนใครก็ไม่รู้อะหลบ
อืม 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 หลบ เออ
เกก็ใครวะในใจเกก็คิด
อ้อ
คือไม่รู้อะเรารู้สึกไม่คุ้นกับเขา
ครับ
ก็แอบตกใจหวั่นๆเล็กน้อยว่าอะไรตอนนั้นก็เป็นแบบโพเพโพเพค่ะ
อืมอืม อืมครับ
แล้วพอถ่ายละครมาปั๊บ เราก็มานั่งเข้าฉากนั่งเป็นคนทรงนี่แหละ
อ้อ
บอกชาวบ้านตามบทเลย
อ้อ
อย่าทำอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อ้อ
แล้วก็พอ หมดจากซีนนั้นก็คือเราต้องเดินออก ผ่านหลังตากล้องไป
อา
ไอ้จังหวะที่เดินออกอ่ะ ก็คือต้องสตันเลยอ่ะ
ทำไมอะ
เกตล้มทั้งยืนหงายท้องตึ้งเลยอ่ะ ก็เห็นคนแก่คนนึงใส่ชุดไทย ยืนเอามือไขว้หลัง แล้วก็แบบว่าตัวเล็กๆผอมๆนะ
ครับ
แล้วก็ยืนหลังค่อมๆอย่างเงี้ย
เออ
ยืนอยู่หลังตากล้องแบบไกลๆอ่ะนอกชานบ้านอ่ะ
อุ๊ย เออ
ผมสั้นๆบ๊อบๆที่เราเห็นในกระจกเมื่อกี้
ครับ
คือผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ แต่แก่เลยนะแก่แบบอายุมากกว่า70อ่ะ
เดี๋ยวนะ ที่รูปถ่ายอะนะ เออๆ
แกก็กรี๊ด แกก็กรี๊ดแล้วแกก็เหมือนแบบหงายตึงแบบลงไปนั่งเลยแล้วก็แบบพี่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 อย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วก็ตัวสั่นแบบถ่ายไม่ได้เลยเกกลัวมากเกตกใจมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเขาเอียงหัวมองเราเล่นละครอะ
อืมอือๆๆ
แต่ก็ตกใจแบบเฮ้ย อะไรน้องเป็นอะไรแล้วเราก็เหมือน
เออ
เราเพิ่งถึงบางอ้อว่าอันนี้คือเจอผีเหรออย่างเงี้ย
เออเออ
มันเหมือนเป็นครั้งแรกในชีวิตของเกที่เกเห็นอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ใช่คน
อืม คือผีอืม
คือผี
ครับ
แล้วที่สำคัญน่ะ ชุดที่เขาใส่วันนั้นน่ะคือชุดที่เกใส่เข้าฉากวันนั้นเหมือนกัน
คือยังไงคือชุดที่เขาใส่คุณยายคนนั้นใส่ คือเป็นชุดเดียวกับที่เกรซใส่ในการเล่นละครวันนั้นเหรอครับ
ถูกในแว็บแรกอะ แว็บแรกแล้วเราเห็นแล้วพอเราแบบกรีดแล้วเราหลับตา คือเฮ้ยทำไมชุดเหมือนกันเลย ใจก็แอบเอ๊ะอย่างนั้นนะ
เออ
เราก็เหมือนว่าผู้ใหญ่ก็พาเราไปจุดธูปจุดเทียนหาถามชาวบ้านแถวนี้ชุมชนมีศาลมีอะไรไหม
อ้อ
ก็พาไป ก็ ปรากฏว่าพอสงบสติอารมณ์ขึ้นเนี่ย ก็มานั่งแต่ว่าทีมงานก็คือถ่ายไม่ได้เลยนะเพราะว่า
ครับ
ก็รอหนูเข้าฉาก
อืม
ก็มีพี่พ็อปเนี่ย มาคุย บอกน้องเห็นอะไร ก็เล่าให้ฟัง
อ้อ
หนูเห็นอย่างนี้พี่มีคนแบบมายืนมองดูหนูคนแก่ป่ะใส่สบายยาวๆป่ะ
อ้อ อ้อ
หนูบอกเฮ้ยพี่ใช่
รู้ได้ไงอะ
พี่นอนเขาบอกพี่ก็เจอเมื่อคืนพี่นอนบ้าน location เนี้ย
อ้อ
นี่ก็เห็น แบบ หางตาที่จะเห็นชายสบายไหวๆแล้วก็หายไป
ครับ
พวกพี่เจอกัน
อืม
พี่พอบ3คน และเราก็มาเจออีกวันนี้
โอ้
แล้วพอเรานั่ง เหมือนสงบสติอารมณ์ได้แล้วอ่ะเริ่มกลัวน้อยลงแล้วเราก็มองบ้านมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นปรากฏว่า
อืม
ทางที่จะลงบันไดออกไปหน้าบ้านน่ะ
อา
มันมีกรอบรูปรูปหนึ่งกรอบรูปก็ไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะ
ครับ
กรอบประมาณนาฬิกาที่เราแขวนบ้านน่ะ
อืมๆๆ
ปรากฏว่ารูปนั้นน่ะเป็นรูป ขาวดำของคุณยายคนที่เกดเห็น
เหรอ
ใช่เหมือนไปนั่งถ่ายที่สตูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วประเด็นอ่ะคือใส่ชุดเดียวกันกับที่เกดใส่เข้าฉากวันนั้น
อุ๊ย
เป็นโจงกระเบนเป็นรองเท้าแบบเหมือนราชปะแตนที่ปลายมันงอๆนิดนึงนะ
อาๆ
แล้วก็ข้างในเป็นเสื้อแขนยาว แล้วก็เป็นสบายเฉียงไป ต่างกันแค่เกตผมยาวและแกผมสั้น
เดี๋ยวนะใบหน้าจำได้เลยเหรอครับพอเห็นในรูป
จำได้เลยคือคนนี้เลยอ่ะ
คนที่ยืนหลังค่อมๆเอียงคอดูเราถ่ายหลังตากล้องเนี่ยนะ
ใช่ คือคนนี้เลยเราทุกคนก็งงกันไปเลยคือรูปอ่ะมันแขวนอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้กี่คิวแล้วที่เรามาถ่าย
แต่ไม่เห็น
ไม่เคยมีใครสังเกต
อา
จนกระทั่งเกสังเกตแล้วเกก็ชี้บอกว่าคนนี้แหละ ที่เกเห็น
ครับ
เขาถึงค่อยเอารูปออกแล้วก็แบบอ้าว รอบก่อนๆที่ถ่ายไปติดรูปนี้บ้างไหมเนี่ยไม่มีใครสังเกตเลยว่ามีรูปนี้อยู่ในห้อง
อืม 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 แล้วเราได้ถามไหมเกรซว่ารูปนี้คือรูปใครอะครับ
ถามค่ะถามพี่ location ก็เหมือนถามชาวบ้านแถวนั้นก็ปรากฏว่าเจ้าของบ้านน่ะก็บอกว่าคนเนี้ย คือเจ้าของบ้านตัวจริง
อ๋อ
เป็นยายทวดของเขา
ครับ
ซึ่งพี่คนเนี้ยอายุประมาณ60กว่าปีแล้วอะพี่นา
โอ้โฮยายทวดเขาน่าจะโอ้โฮ
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ตายไปเป็นร้อยปีแล้ว
เป็น100ปีแล้วอะนั่นแสดงว่าดวงวิญญาณท่านยังคงอยู่ที่นั่นอยู่
เป็นแบบ ใช่ เขาก็แปลกใจเขาก็บอกว่าไม่เคยมีใครเจอ
อา อา
คนอยู่แถวนี้ไม่เคยมีใครเจอแต่ว่าก็เป็นเรื่องเราละครเราเป็นเรื่องแรกที่มาขอถ่ายที่ location นี้แกเหมือนเพิ่งเปิดบ้านหลังนี้ค่ะ
อืม แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้เปล่าเกรซประเด็นคือแล้วทำไมคือพี่กำลังสงสัยก็คือ ทีมเสื้อผ้าทีมนู่นนี่นั่นน่ะเขามาเห็นรูปคุณยายก่อนหรือเปล่าแล้วก็เลยไปจัดหาซื้อเสื้อผ้ามาให้เกรซใส่แบบนั้น
อ่ะเกถามแล้ว
เออ
ไม่มีใครรู้ก็คืออย่างนี้ค่ะบ้านมันเป็นบ้านเล็กหลังที่ถ่ายอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะทีมงานหรือทุกคนอ่ะก็คืออยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้บ้านหลังนี้เอาไว้ถ่าย
อืม อ๋อ
เขาจะอยู่ถัดไปอีกสองหลังก็คือเช่าอีกที่หนึ่งเพื่อวางเสื้อผ้าเพื่อแต่งหน้าทำผมอย่างนี้
เออ อืมๆๆ
ก็คือจะไม่มีใครได้เห็นบ้านหลังนี้นอกจากทีมผู้กำกับที่เคยมาดู location ก่อนหรือว่าพี่ๆพ็อปที่มาเซตฉาก
ครับ เออนั่นแสดงว่าด้วยความบังเอิญเลยนะหนึ่งคือด้วยความบังเอิญก่อน
ถูกเพราะชุดเนี้ยเกรซใส่ตั้งแต่ตอนที่เกรซ fitting
อืม
นั่นหมายความว่า fitting กันมาตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วอะ
อืมแล้วงี้พี่อยากรู้ ในขณะที่ตอนที่เรามองเห็นคุณยายท่านนั้นน่ะที่ยืนอยู่หลังตากล้องอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ยืนตัวงออยู่เอามือไพล่หลังคือนึกภาพออกเลยอะเป็
อืม
นผู้หญิงสูงอายุคนแก่พูดง่ายๆแล้ว
คนแก่เลยค่ะ
ตัวงอเอามือไขว้หลังอยู่ แล้วก็ผมสั้นๆใส่ชุดไทย
ใช่
เกรซเกรซเห็นหน้าเขาเปล่า
ใช่ เห็น
หน้าเขาเป็นยังไงอะเขา คือดูเป็นมิตรไหมหรือยิ้มเลยเหรออุ๊ยขนลุก
ยิ้ม ยิ้ม ยืนยืนแบบอมยิ้มแบบคนแก่อะ
เออ เออ
คนแก่แบบเหี่ยวเหี่ยวอ่ะพี่นัทไม่ได้ว่านะแต่ว่าพยายามให้พี่แบบจินตนาการภาพออกคือยิ้มแบบหน้าเหี่ยวเหี่ยวแล้วอะค่ะ
เออๆ เออ เออ
แต่ยิ้มเอียงคอดูเนี่ย
โอ้โฮ
เพราะป้าเจ้าของบ้านบอกว่าทวดแกอะเป็นคนชอบแบบเนี้ยรักสวยรักงาม
อ๋อ
สมัยสาวๆก็คือสวย
โอ้โฮนั่นแสดงว่าแกยื
รูปขาวดำในตู้อะรูปสองนิ้วที่เราเห็นนะก็คือแกนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวนะนั่นแสดงว่าในขณะที่เกรซถ่ายทำอยู่ตลอดเวลา แกมายืนดูตลอดเลยอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้โฮขนลุกว่ะเกรซเออ โอ้โฮ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เกรู้สึกว่าอ๋อ เนี่ย คือเกเจอผีเหรอ
ครับ
คือเขามาทำอะไรมาแบบขอบุญเราหรือว่าหรือมาดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ อืม พี่ว่าท่านคงมาดูแหละ ท่านคงมาดูเพราะว่าจากที่เราเห็นท่านน่ะท่านก็ไม่ได้มาแบบร้ายๆมาเหมือนมาอมยิ้มมาดูมาก็ตามที่หลานท่านบอกก็คือท่านชอบอะไรที่เป็นสิ่งสวยงามถูกไหมครับ
น่าจะ ใช่ใช่
อืมๆนะ นั่นคือเรื่องราวที่เกรซบอกว่าไปเจอแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆถูกไหมครับ
อืมใช่ค่ะสบายทอง
นะเรื่องราวทั้ง สไบทอง
สบายสีเดียวกันเลยค่ะ
สไบทองด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะพี่นัท
โอ้โฮขอบคุณมาก
ละเหมือนเบิกเนตรเลยนะหลังจากนั้นก็เจออะไรมาโดยตลอด
จริงเปล่า
ใช่
วันไหนไม่มีคิวถ่ายละคร
<laughs> เล่าอีกกันนะ
LINE หาพี่ <laughs>
อุ้ยกับการไปถ่ายละครเนี่ยเจอบ่อยมากเพราะเราไปอยู่แปลกที่แปลกทาง
เออๆ อาๆๆนะครับซึ่งต้องบอกว่า คือส่วนตัวพี่นะพี่ก็
ค่ะ
ก็ได้ฟังเรื่องราวจากเกสแบบเป็นบางเรื่องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้คือวันนั้นที่เราฟังกันก็คือไม่ได้ฟังแบบละเอียดสักเท่าไรเฮ้ยเกสแต่พอฟังแบบละเอียดอะ
ค่ะ
เฮ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวนะ
อืม
น่ากลัวเลย
น่ากลัวสำหรับเกดเกดทุกวันนี้เกดยังจำได้ทุก
ล
detail อะ
เออ พี่อย่างงี้วันไหนถ้าสะดวกก็เรียนเชิญนะอยากฟังอีกอยากฟังอีกเล่าเห็นภาพดีจังเลย
โอ้ยเรื่องเล่าเยอะเลย
ได้เลยได้เลยได้เลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะโอเคเรื่องผีจบแล้วอยากจะฝากคุณผู้ฟังอย่างนี้น้องเนี่ย
ค่ะ
คือผมจะบอกว่าไงเดียน้องเขาเปิดร้านด้วยนะเปิดร้าน Flavor of India
ค่ะ
เขาเป็นลูกครึ่งนะ ไม่รู้ว่าใครรู้หรือเปล่านะหน้าเขาจะดูแบบคมๆนะเขาเป็นลูกครึ่ง
อืมครึ่งผีครึ่งคนน่ะช่วงเนี้ย
ไม่ใช่สิ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนอินเดียนะคุณแม่เป็นคนไทยเนี่ยผมเคยไปพูดคุยกับคุณพ่อเขาเนี่ยแม่ผมพูดคุยกับคนอินเดียรู้เรื่องอ่ะเอาสิอ่ะ
ค่ะ เอาพอพูดไทยชัดแจ๋วเนาะ
เพราะ ครับผมพ่อพูดไทยชัดแจ๋วเลยเนี่ยร้านอยู่ตรงไหนเกส
อยู่ลาซาน58ค่ะถนนศรีนครินทร์
คือไม่ได้มาบอกว่าร้านน้องอร่อยหรือว่าอะไรนะแต่ผมมาไปกินผมไปกินบ่อยมากนะแล้วอร่อยจริงๆ
บ่อยจริง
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 คือเราอ่ะเป็นคนชอบกินอาหารอินเดียแล้วเมื่อก่อน
พี่ชอบกินทุกอย่างนะเท่าที่หนูรู้
ไม่ใช่สิมันก็ต้องมีบางอย่างที่เราชอบสิเกสแหม
เอออ๋อ
แต่ก็กินทุกอย่างเหมือนกันแหละนี่เดี๋ยว
<chuckles>
นี่จะบอกให้ในระหว่างที่เราคุยกันนะพวกพี่ฟังอยู่ด้วยนะ
อืม
พี่นายฟังอยู่นะฮะ
เหรอคะ
พี่นายฟังอยู่นะฮะคืออย่างนี้เอาย้อนกลับมาก่อนคือเป็นคนชอบตระเวนกินแล้วชอบอาหารอินเดียจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยขับไปแบบไปหากินทั่วแต่พอมาเจอร้านเกสเนี่ยคือผมจะบอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากบอกว่าอร่อยแต่อยากให้ไปลองชิมอร่อยจริงๆ คือด้วยความที่ทำคนอินเดียทำป่ะ
ใช่ค่ะ เฮสเป็นคนอินเดียเลย
เชฟเป็นคนอินเดียเลยแล้วราคาก็จับต้องได้ไม่ได้แพงเลยครับลองดูแล้วกัน
ใช่ เฮ้ยที่สำคัญมากินร้านเกก็จะเฮงนะเพราะว่า พระ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
อือฮึ
เกจงเกจิอะไรก็เคยมาฉันที่ร้านแล้ว
แล้วก็บอกว่าร้านนี้
ล่าสุดครูบาลงมาจากเชียงใหม่ก็เพิ่งมาฉันที่ร้านไปเมื่อวาน
จริงเหรอ โอ้โฮ
ใช่ค่ะร้านแบบเป็นมงคลมาก
ลองดูฮะไปกินอาหารอินเดียแล้วจะมีมงคลกับชีวิตกลับมาด้วย
ๆเลิศ
เอออันนี้คือร้านนะ Flavor of India นะครับแล้วก็ละครล่ะละครตอนนี้มีละครอะไรบ้าง
ค่ะ ละครเพิ่งจบไปคือรักแท้แซ่บหลายค่ะ
ครับ รักแท้แซ่บหลาย
แล้วก็ถ่ายทำอยู่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืม ของช่อง7แล้วเปล่า
ใช่ค่ะไปช่องอื่นได้เลยค่ะพี่
อา <laughs>
ต้องช่องเจ็ดสิค่ะ
ไอ้เราไม่น่าถามเลยนะ
แหมคุณนี่
เออออกคู่เลยทีนี้ <chuckles> เอออ้าวฝากติดตามผลงานน้องเกสด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
คือผมอยากจะบอกว่าใครเคยเห็นน้องเกสในมุมที่เป็นดาราอีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นอาสาด้วยนะอยู่อาสามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับแล้วก็คือผมจะบอกว่าไอ้เด็กคนนี้มันสุดจริงๆนะมันบ้าจริงๆนะนะฮะมันไปดำ
ค่ะ เอ๊ะอันนี้พี่ชมหนูใช่ไหม
น้ำมันไป เฮ้ยชมอันนี้ชมจากใจจริงๆคือเราอันนี้เราเคยเห็นน้องเขาอะนะเราเห็นจากมุมมันนั้นไม่รู้จักกันนะเกณฑ์เนาะเราเห็นไอ้เด็กคนนี้มันเป็นดารามันทำมูลนิธิเพื่อแบบ
ค่ะใช่
ไม่รู้ว่าอัพ IG หรือเปล่าหรือว่าลง Facebook นู่นนี่นั่นแต่คุณผู้ฟังคือผมมารู้จักกับเกสจริงๆเนี่ยนะเฮ้ยมันบ้าจริงๆนะมันแบบโอ้โหมันเอาสุดอะนะฮะมันสุดยอดจริงๆเพราะนั้นเนี่ย
อืม คือหนูมีความเชื่อว่าถ้าเราแบบช่วยคนอื่นได้อ่ะ
ว่า อืม
มันก็พี่ก็เห็นช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบชีวิตแบบ แย่ๆ
อืม
ทำแล้วดีค่ะ
มันก็จะผ่านพ้นไป ถูกไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเกส
ขอบคุณค่ะพี่นา
ได้จ้ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป